สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ด่วน ชัดเจน เงิน 10,000 บาทถึงมือ กลุ่มเปราะบางอย่างแน่นอน กำหนดวันแล้วนะครับจะปล่อยเงินจะโอนเงินเป็นเงินสด 10,000 บาท ผ่านบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก ที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับสำหรับ เงินดิจิทัล 10,000 บาทวันนี้มีการแถลง นโยบายเรื่องนี้ในที่ประชุมรัฐสภา นะครับโดยนโยบายหลายๆข้อมีนโยบาย1ข้อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือ เงิน 10,000 บาทนี่แหละ นะครับเงิน 10,000 บาทนี่แหละ และที่สำคัญมีคนถามหลายคนว่าทำไมจะต้องโอน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลัก เพราะว่าตรวจสอบได้ จากฐานข้อมูล สำหรับกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการ ที่สำคัญเป็นเงินสดไม่ใช่เงินผ่านดิจิทัล เงินสดก็ต้องโอนผ่านบัญชี และไปกดออกมาใช้นั่นเอง นะครับ และอย่างที่บอกไปวันนี้หนึ่งนโยบายในหลายหลายนโยบาย ของรัฐบาล นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตร ได้ อธิบายแถลงนโยบายเรื่องของ เงินดิจิทัล 10,000 บาทเป็นนโยบายที่ประชาชนและสังคมให้ความสนใจ นะครับ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้ ล่าสุด เมื่อ 17.45 น.ที่ผ่านมา กลุ่มเปราะบาง ทางรัฐมนตรี รอง รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พิชัยชุณหวชิระ ได้ยืนตอบ คำถามของสส พรรคประชาชน เรื่องของเงินดิจิทัล 10,000 บาท ตอบอย่างชัดเจน ว่า จะปล่อยเงิน โอนเงินเป็นเงินสดผ่านบัญชีพร้อมเพย์ กลุ่มเปราะบาง วันที่ 25 กันยายน 2567 นี้ อย่างแน่นอน ก่อนที่จะปล่อยเงินวันที่ 25 กันยายนนี้ จะต้องนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันอังคารที่ 17 กันยายน 2567 ก่อน หลังจากนั้น นะครับ เมื่อได้รับอนุมัติจากครม.จะ ปล่อย โอนเงิน ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ให้กับกลุ่มเปราะบางที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก วันที่ 25 กันยายน 2567 อย่างแน่นอน เตรียมรอรับเงินสด ได้เลย เป็นความคืบหน้าล่าสุดด่วน ที่ผ่านมา คงชัดเจนนะครับเรื่องของวันรับเงินสด 10,000 บาทสำหรับกลุ่มเปราะบาง ขอให้ทุกท่านโชคดี ที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ